สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการส่องพระแท้มีพระรูปเหมือนสมเด็จพระพุทธจารย์โต วัดระฆังนะครับ อนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี เนื้อผง ปี สองห้าสามสาม หลังตายางมาให้ได้พิจารณากันนะครับ ว่าพระแท้นั้นเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆ สำหรับพระ อนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี พิมพ์รูปเหมือนสมเด็จโต รุ่นนี้นะครับ เช่นเดิมเราจะต้องจดจำพิมพ์เป็นหลักนะครับ เราจะต้องจดจำพิมพ์ให้ได้ว่าลักษณะของพิมพ์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ องค์พระเป็นอย่างไร หน้าตาองค์พระเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะฮะ อ่า เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยทุกองค์จะต้องมีปั๊มตายาง ระฆัง ปรากฏอยู่นะครับ อ่า นี่ขอบข้างนะครับ ทางด้าน ขวาขององค์พระนะครับเพื่อนๆ ขอบข้างทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับเพื่อนๆ ขอบข้างด้านบน ขององค์พระนะครับ ขอบด้านล่างขององค์พระนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเนื้อหามวลสารเนี่ยก็ถือว่า แน่นนะฮะ เนื้อหามวลสารนี่มีความ แน่นเลยนะครับ ถ้าส่องเข้าไปเนี่ย เราก็จะรู้สึก ยิ่งส่องยิ่งมันนะครับ นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มวลสารนี่ไม่ธรรมดานะครับ มวลสารนี่ แน่นเลยนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของฟองเต้าหู้ที่เกิดจาก ปฏิกิริยา ของผิวพระนะครับที่ เอ่อเก็บมาเป็นเวลานานนะฮะ ก็จะมีฟองเต้าหู้เกิดอย่างนี้นะครับ นะฮะ ก็จะเกิดผุดออกมาจากเนื้อพระอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ดูขอบข้างครับ ก็ยังมี ขี้ผึ้งนะครับ ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งทาพิมพ์เนี่ย ก็ยังเห็น เห็นอยู่นะฮะ ที่เป็นคราบๆเหลืองๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเห็นอย่างนี้ก็คือแท้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบข้างองค์นี้จะมีฝนนะครับ มีฝน ฝน ฝนเก็บขอบเก็บมุมนะครับเพื่อนๆ ผมส่องให้เพื่อนๆได้ดูรายละเอียดนะครับ ลักษณะของตายางนะครับ ลักษณะของตายางก็เป็นจุดพิจารณาได้อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็หมายความว่าการปั๊มเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเส้นคมๆเขาเรียกว่าหมึกมันจะต้องมีการซึมเข้าไปในเนื้อพระนะฮะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะของแตกๆเบลอๆอย่างนี้ก็มีโอกาสแท้สูงนะครับถ้าเป็นเส้นคมๆหมึกไม่ซึมเข้าไปเนื้อพระเนี่ยโอกาสเก๊สูงนะครับเพื่อนๆ พระสมเด็จที่มวลสารแน่นๆเนี่ยยิ่งส่องก็ยิ่ง มันนะครับ จดจำใบหน้านะครับ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ